ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX ทู นะครับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับผมจากซองเปา True Money นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากรับเงินฟรีนะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่างละเอียดนะครับย้ำเลยนะครับผมว่าดูให้จบอย่างละเอียดห้ามกอแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมกรอกเบอร์ไปตรงนี้นะครับแล้วกดรับซองอังเปาทันทีนะครับก็จะได้ wallet มาแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูวิธีการรับเงินฟรีกันเลยนะครับผมไปดูวิธีการทำขั้นตอนแรกกันเลยนะ นี่นะครับผมต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสำหรับนะครับผมการรับเงินนะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับผมมากดเพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับผมตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมค้นหานะครับที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับผมก็มาใส่นะครับทุกคนจำแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับผม แอดแบบนี้นะครับ ห้า ห้า สี่ I C M Y แล้วก็ Z พิมพ์ตามนี้นะครับให้ครบทุกตัวนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์ตามนี้นะครับผม stop ไว้หรือว่าจะเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็มากดค้นหาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปแว่นขยายกดไปเลยนะครับจะเห็นนะครับผมแชท True Money Wallet ตรงนี้นะครับกดที่คำว่าแชทไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นก็สามารถพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับพิมพ์สวัสดีก็ได้นะครับสำหรับไลน์นี้นะครับผมก็เป็นไลน์นะครับผมสำหรับการสุ่มแจกนะครับผมซอง Wallet ฟรีของช่อง BNX ทู แล้วก็บวร เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปทุกจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี นี่นะครับผมก็สามารถอ่านได้นะครับก็คือนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนบอก keyword นะครับให้ทุกคนมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับผมด้านล่างนะครับถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับผมพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมบอกนะครับแล้วกดส่งไปนะครับจะมีลิงก์ซองเปา True Money Wallet ส่งกลับมานะครับง่ายๆแค่นี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมกับไลน์ตัวนี้นั่นเองนะครับก็นะครับผมที่สำคัญก็คือดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผม แล้ว keyword นะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามนะครับผมตอนต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมวิธีการรับเงินฟรีกันเลยนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนที่ผมมาบอก keyword นะครับสำหรับ keyword นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับตรงแชทนะครับผมแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมย้ำนะครับว่าถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับมันจะไม่มีนะครับผมลิงก์อั่งเปาส่งกลับมานั่นเองนะครับผมเลยบอกทุกคนนะครับผมให้ดูคลิปจนจบนะครับถึงนะครับผมจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับแล้วถ้าพิมพ์ keyword ผิดนะครับผมก็จะขึ้นข้อความซ้ำๆเดิมๆนะครับผมตามที่ผมได้ออกบอกไปตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ดูจนจบเนี่ยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วต้องพิมพ์ให้ครบด้วยนะครับ I ศูนย์ S B Z G H หนึ่ง O E O M ห้า F T พิมพ์ตามนี้นะครับทุกคน แล้วต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวด้วยนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมมันก็จะขึ้นข้อความเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าพิมพ์ถูกนะครับผมกดส่งไปมันจะมีลิงก์ซองเปานั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะตัดตัวเลขออกตามนี้นะครับผมนี่นะครับ ตัดเลขห้านะครับ ตัดเลขหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ตัดเลขศูนย์ตรงตัวที่สองออกแบบนี้นะครับ ตามนี้นะ เห็นไหมครับว่าถ้าเราส่งกลับไปแบบนี้นะครับทุกคนเห็นลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์อั่งเปา Wallet นะครับผมสามารถนะครับกดเข้าไปรับ Wallet ได้เลยนะครับ ทุกคนประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการทำนั่นเองนะครับ แล้วข้อความก็ขึ้นบอกอยู่นะครับผมว่ามีสองซองนะครับ ทุกคนตามนี้เลยนะครับผมอ่านได้เลยนั่นเองนะครับ ใครนะครับผมที่ไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแนะนำนะครับผมว่าให้กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มันมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมต้องติดตามตลอดด้วยนะครับ เพราะว่า keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี นั่นเองนะครับผม